หมุนหมุนมาหาป๊าป๊าหมุน หมุนฝั่งซ้ายอย่างเดียว เบาๆข้างเดียวค่ะ ทำข้างเดียวข้างซ้ายซ้ายอยู่ตรงไหนข้างซ้ายข้างไหน โอเคทำข้างนี้ข้างเดียวหมุนมา เดินหน้า หมุนเดี๋ยวมันจะหมุนมาหาป๊าป๊าแล้ว